โอ้
โอ้ไอตอนนี้อยู่ไสล่ะ
อยู่บ้านค่ะ ปู่อยู่เฮียนอยู่ค่ะ ปู่
ว่างว่างอยู่ตัว
ค่ะว่างปู่ก็ว่างอยู่เนาะค่ะเนาะฉันเพลแล้วแล้วเนาะค่ะแม่นบ่
เออ อยู่
อ่ะ ว่าเลขเฮาคือเขาคักเขาแน่แต่ปู่
หลวงพ่อสันภาพเบียร์
เอาโทรไปบางนึงคือบ่รับซั่นน่ะ
เฮ้ย เอาไอ้ ปูไปเข้าห้องน้ำ
อ๋อหนูว่าอยู่ เลขคือมาเข้าคักเขาแน่แต่สิบเก้า
ไอ้ เลขมัน เลขมันเริ่มเข้าเลยไหม
เข้าละสองสองงวดแล้วนี่เนาะปู่เนาะ
ไอ้ อยู่นี่ไอ้ร้านนั่น
ฮัลโหลค่ะปู่
อืมร้านอยู่จันทบุรีได้แสนกว่าไหม
โอ้ปู่
ฮัลโหล
ค่ะได้ยินอยู่เนาะ
ได้ยิน
ค่ะ
ไอ้ ร้านอยู่ไอ้จันทร์ได้แสนสามแสนสองไหม
ป้าดเพิ่นก็โชคดีแท้
เอออัน ไอ้ส่งไม้ปูใส่แน่นางมันเนาะ จ้าจ้ามันปากจะมันเนาะ
<laughs> บัดนี้งวดงวดนี้ได้แล้วบ่ค่ะปู่
เดี๋ยวเรียกออกปั๊บนี่ได้ปั๊บโลดเพราะว่า มันเรียกคำนวณ
ค่ะ
มันมันมันเริ่มเข้า แล้ว คำนั้นเลยเขามันเข้าเป็นปีเลยเด้
ค่ะปู่
เอางวด
บัดนี้งวดงวดนี้คำนวณเรียบร้อยแล้วเฮ็ดเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ค่ะ
หันมันงวดเรื่องหันมันได้หาตัวงวดนี้งวดนี้ได้หน่อยตัวเอา หนังสือเขียนไว้เนี่ย
ค่ะมีตัวใดแน่ค่ะปู่
ห้าห้า
บนบนล่างบ่ปู่หรือจั่งใด
แล้วก็ ห้าเจ็ดห้าเก้า
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะปู่เดี๋ยว
บนล่างเลย
บนล่างเนาะ
อืม อืม
มีห้าห้า
ห้าห้า
ห้าหยังอีกค่ะ มีตัวใดอีกค่ะปู่
เจ็ด
ฮะ
ห้าเก้า
สัญญาณบ่ค่อยมีบ่ค่ะปู่
ห้าห้าเจ็ดห้าเก้าสามตัว
ห้าเจ็ดห้าเก้า
ฮะ ใช่
มีสามหางนี่บ่ค่ะ
ได้สามตัวเท่านี้งวด แมน
อ๋อปู่ฝันดีบ่ค่ะวันนี้ปู่คำนวณมาแล้วคืนต่องวดปู่ฝันบ่ค่ะ
งวด เอาปู ปูบ่ได้ฝันปูฝันบ่เปลี่ยนตั้งแต่ผ้าหุดหัวมาเนี่ย
โอ้เนาะแม่นแม่นแม่น
เอาเขา ออกครึ่งนึงเนาะ เขาเอา เส้นฝันออกที่ได้บัว
ย่านอยู่บ่เคยฝันจักเทื่อตั้งแต่พาหัวมาเนี่ย
บ่ บ่ฝันนึกเกีย
ค่ะเป็นจั่งใดทางพุ่นฮ้อนคือทางนี่บ่ปู่
ฝันว่ารับรับ เอาไอ้ติดเองใกล้แม่น้ำโขงฟังฮอน
ตอนตอนนี้ปู่ปู่อยู่วัดเก่าหรือปู่อยู่ไหนค่ะตอนนี้
ไอ้ผู้เอ็น มาจนเล่นน้ำหลานเปียย้วนบนเปีย
อยู่บน อาดไปไกลตัวนี้บ่แม่นภูมิวัดนั่นเพิ่นให้บ่ปู่
แม่ ไอ้จับบ่ฝันไอ้อยู่นี่เลย บ่ฝันบ่หยังจะเกียเดี๋ยวละไอ้ เลขคำนวณพูดเนี่ย
วันนี้คำนวณได้น้อยมาก
ไอ้ ได้หน่อยตัว
เลขวิ่งบ่มีบ่ปู่
ไอ้ บัว ไอ้ซุ่มเขาเจ้าคือไอ้บ้านเขาเจ้าก็ถือ ผู้ละหลาย
ค่ะ ถูกหลายคัก
แต่ว่า ไอ้ร้านย้วนจัดนั่นถือแสนกว่าเนาะ
ค่ะ
อ่า ผมว่ากล้าซื้อปานนั้นหรอกสู
<laughs> มีแต่คำนวณให้เนาะปู่
เดี๋ยวจะคำนวณให้มึงส่งมาให้ปู่ใส่เด้อว่าซั่นเนาะจ้าจ้าบ่นะ
แสดงว่ามีคนถูกนำหลายอยู่นี่เนาะ
หลายอยู่อยู่บ้านนี่ก็ ผู้ละหลายบาทอยู่
ปู่จะมาตอนใดบัดนี้ค่ะ
ปู่ ปู่ ปาก
อันใดก็ค่ะปู่
ละปากใส่อันกับอาจารย์อยู่วัดปาก
อิหยังก็ปู่มันบ่ได้ยินเลยค่ะ ปู่ยังบ่รับปากบ่
ตั้งแต่อาจารย์แกสิกลับมามื้อใดวะ
อ๋อ
เพราะว่าช่วงนี้ ไปเที่ยวให้เที่ยว
ค่ะบัดนี้เอาสามหางนี่ระวังห้าห้าห้าเจ็ดห้าเก้าปูมักตัวใดที่สุดเลยค่ะ
มักหาเก้า
มักหาเก้าแห้ง วงกลมได้เลยบ่ค่ะปู
เงียน ว่าว่องไวเลย เน้นตัวนั้นล่ะตัวหาเก้าเน้นไว้
ป๊าดงวดบางนึงนี่ก็ดังแห้งนี่นี่ตัวนี้ มันสิมาออกงวดนี้บ่บัดนี้
โอ้ย งวดว่างัน <coughs> ก็เจ้าคือน้ำหลวงพ่อเลย บ่ เอางวดก้อนนั่น ไอ้หลวงพ่อเปิดบ่มาเกินเจ็ดหนึ่ง หลวงพ่อมาเจ็ดเจ็ด
โอ้หนึ่งกับเจ็ดมันก็ตัวเดียวกันเด้ปู
ทั้งซื้อ ซื้อร่องไว้ซื้ออัน เจ็ดหนึ่งครับอัน หกเอเก้า ก็เลยถือว่าหลาย
ค่ะ พวกกระถือกยืนมาค่ะเนี่ย ซื้อพอพอฟังเนาะปูเนาะ
น่
เด็กเด็กมันออกบ่ตรงมือมันก็เลยประมาณนำเนาะปู ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลปู่ เอา ฮัลโหลปู่ได้ยินมาเนาะค่ะเนี่ย สัญญาณปู่ก็บ่ค่อยดีเนาะตอนนี้ปู่อยู่ที่ เมืองอุบลราชธานี เฮ็ดจังไดเนาะเดี๋ยวต่อสายหาปู่อีกก่อนเด้อบัด
ฮัลโหล
สัญญาณบ่ค่อยดีบ่ปู่
เออ มันนั่นอยู่ทั้งภูเด้เด้
ค่ะ
อยู่ทั้งเขาอยู่ทั้งภูทั้งเขา
หนูก็ว่าอยู่บางเทื่อโทรหาปู่ก็บ่ติด
มันเหมือน มองนี่ มันบ่ใครมี พระมาอยู่เพราะว่าแม่นเขา แล้วก็หลวงพ่อผู้หนึ่งก็ตายของอยู่นี่
ค่ะ
อืม
อยู่ทั้งภูทั้งเขาบ่ปู่ฮ้อน
หลวงพ่อเลย นี่
บ่ค่อยฮ้อนคือบ้านเฮาแม่นบ่ค่ะ
บ่บ่ใครฮ้อนนี่แหละ
เพราะว่ามันอยู่มันอยู่ทั้งภูทั้งเขามันร่มเนาะปู่ต้นไม้หลายบ่
บัดนี้ กูมาอยู่หม้องทาลมอีกต่างหาก
อ๋อ ทางบุญตัวเป็นตาหม้องเที่ยวหลายแหมปู่
ก็ดีหลายอยู่แต่ว่า กูบ่อยากหันมานี่มีแต่ นั่ง ภาวนาอยู่
ค่ะนั่งสมาธิปักกรุดอยู่นั่นล่ะติปู่
มีพระ ว่าไอ้มีพระขึ้นมาอีกสองรูป
ตอนตอนนี้อยู่นำอยู่
ก็เบิ่งก็อยู่ เพิ่นอยู่ไกลๆกัน
อ๋อตอนนี้อยู่นำกันจักรูปค่ะปู่
สี่
สี่รูป
แต่ว่า เออผู้หนึ่งว่าสิมา มื้อแลงแล้วสิมา
ค่ะจะเป็นห้ารูปพอดีเห็นบ่ปู่
แม่นหลวงพ่อผู้นั้นนั่น เพิ่นอยู่ระยองเพิ่นเลยกลับไปบ้านไปยามบ้านแล้วก็
ค่ะ บัด
ทางโทรมาหาหลวงพ่อผู้เพิ่นอยู่นี่แล้วเพราะว่า มื้อแลงก็สิฮอด
ค่ะ ปู่บัดนี้เลขเลขเวลานั่งสมาธิบ่ขึ้นมาให้เห็นเป็นโตบ่แต่เก่าอยู่ริมโขงมันมีเด้ปู่
แม่น กันกันจิตเฮา เห็นอยู่ ไอ้แต่ว่า วันศีลใหญ่มื้ออื่นเนี่ย
มื้ออื่นวันพระบ่ค่ะ
เขาเจ้าสิ แม่น
ห่วย
เขาเจ้าสิ เอารถมาหาไปสันในบ้าน
ค่ะแต่ว่าขันน้ำหมอกน้ำมนต์อั่น ก็บ่ได้เฮ็ดแม่นบ่ปู่
บ่บ่ได้เฮ็ด
มีแต่เลขคำนวณ
ต้องเบิ่ง เลขคำนวณไอ้ ตั้งแต่พุ่นล่ะตั้งแต่ หลวงพ่อไอ้ อยู่ไอ้ หนองหานพุ่นอยู่อั่น นิคมหนองตาล
ค่ะ
แต่ไปเอาน้ำพระเจ้า
แต่ว่าช่วงช่วงนั้นที่หนูไปตามรุดรุดประมาณสองงวดแล้วก็มาเข้าอีกแม่นบ่ปู่
แมน
แต่ก็ของ
มัน
เออ
มันสองงวดแล้วก็มันมาเข้า
แล้วก็มาหลุดเนาะมันเป็นเขาๆหลุดๆเนาะปู่เนาะ
แมนแต่ว่าคันคันเฮา บ้าน บ่นั่น บ่มีพลาด
ก็มีพลาด
หลุดก็สร้าง
ค่ะ
อืมบ่บ่เกินสอง บ่บ่พอสามงวดจักเที่ย คันหลุดก็หลุดแค่สองงวดแล้วก็เข้าอีกคือเก่า
ค่ะ ค่ะ ปีหนึ่งนี่หลุดหลุดหลุดจักเทื่อปู่ห้าหกเทื่อได้บ่
บ่เอาปานนั้น
บ่ปานนั้นเนาะ
สาม สี่เที่ยตรงนี้ล่ะ
สามสี่เทื่อเนาะปู่
บ่สาม
ค่ะ
คันได้เข้ามันนั่งเข้า เข้าบ่ถอยนะ
ค่ะ
เป็นตา
เอาก็ต้องรอตามงวดนี้เนาะปู่แต่ว่าคงเวลาของสุดท้ายจะมีการเปลี่ยนแปลงใดอีกบ่ปู่
จักเดี๋ยวไอ้ต้อง พักมื้อนั้นก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวปู่จะโทรมาบอกเนาะว่ามีการเปลี่ยนแปลงจังใดหรือว่าจังใดเนาะปู่
ใกล้ ผู้ที่โทรไปบอกบอก
ค่ะเอาบัดนี้ก็จะรบกวนปู่แค่นี้ตัวเวลาก็ได้แล้ว ตัวเลขก็ได้แล้วได้สามหางเน้นๆเอาไปเลยให้มันแตกเหมือนสิบเก้างวดงวดบางหนึ่งน่ะเด้อปู่
สาธุ แม่น
เอาบัดนี้ปู่ก็
อยากอยู่ดอก
ค่ะ บัดนี้ก็สิให้ปู่ให้ให้พร เอฟ ซี ที่บัดนี้
เออขอให้อยู่ดีสำบาย เฮียงคือจัง ไอ้ตอนไปงวด ไอ้ วิไลคือหยังก็ล่ะมันไปหาอยู่วัดป่าไม้น้อย
ค่ะ
เออ ตอนนั้นตอนนั้นไปน้ำน้ำเขาเจ้าบอกว่า
บ่ค่ะปู่
อืมอันไม่ใช่หมวดไอ้ วิไลวิไลครับไปจังว่าเรื่องได้ซื้อแล้ว
ค่ะ เอาบัดนี้ก็สิรบกวนปู่แค่นี้เด้อบัดนี้ปู่
จ้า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 
ค่ะขอบคุณปู่หลายๆค่ะที่ให้แนวทางให้เลขคำนวณเนาะค่ะเดี๋ยวจะตามต่ออีกโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ
จ้าจ้าจ้า
ค่ะขอบคุณปู่หลายๆค่ะ